สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง อืม หาขั่วดากนะครับ มื้อนี้สิพามาตะลุยแรง Multiplayer กับ Battle Royale นะครับ อันนี้ก็เพิ่งหัดเล่น บ่ได้หัดเล่นเนาะ ก็เล่นมาโดน เพิ่งหัด อืม ลงคลิปแหม นี่แหละ โตก็ส่ำนี้ล่ะ รูปก็จั่งซั้น เมื่อกี้ก็นึกอยู่ว่า ชื่อช่อง ชื่อช่องอิหยังวะ แม่งลืมช่องเจ้าของ อ่ะ เราไปกดเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับ ผมจะเล่น เล่นเป็น Multiplayer หรือเปล่า แบบโหมดจัดอันดับ อืม ตอนนี้ผมอยู่แรงค์โปรสองแล้วนะครับ โอ้ เราอยู่ทีมไหนวะเนี่ย โอ้ โหมดนี้ ทีมใดสังหารได้ครบห้าสิบก่อน จะเป็นผู้ชนะ เออ อัดอยู่วะ ขอโทษนะครับที่มือใหม่นะครับ แต่ว่าอยากลองทำดู ผมชอบเล่น ผมก็ชอบเล่นปืนนี่แหละ พี ดี ดับเบิลยู ห้าเจ็ด ซอมบี้ ใช่ป่าวะ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ว่ากล่าวตักเตือนได้นะครับ มา ต้องตั้งใจเล่นหน่อยละ ป่าดักควายก่อน <laughs> นานกว่าแล้ว ไปแล้วครับ ลั่นไปทีนึง โอ้โห ขนาดครั้งแรกนี่เก่งๆเลยนะครับเนี่ย แต่เราเดี๋ยวคนดูนะ เอ้ย อื้อหือ เรียบร้อยไหมครับ ถอยก่อน เขาเรียกว่าตั้งหลัก ไม่ได้หนี เสียงผมอาจจะไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับ ต้องขอโทษด้วยครับ นั่นไง ปกติเล่นดีกว่านี้นะ ไม่อัดคลิปเนี่ย โอ้ ตายหาแล้ว ขอโทษคำหยาบนะครับ ไม่สุภาพ แรกก็เก่งหน่อย เฮ้ย คะแนนสี่เท่าแล้วเหรอ หนีไปไหนหมดวะ สายซุ่มนะครับ <laughs> ใครอยากเล่นเจอได้ แอดมา ไม่เก่งแต่ก็จะพยายามเล่นนะฮะ เฮ้ย หลบก่อน หลบก่อน เฮ้ย ต้องบุกแล้ว หกต่อสิบเอ็ด มันตายเยอะยังวะ ใคร ใครว่าอะไร กูคุยกับใครวะไอ้เหี้ย กูพูดอยู่คนเดียวเนี่ย นะ หาเหวอไปหมดแล้วเนี่ย มือไม้ไม่ออกแล้ว ปกติเล่นดีกว่านี้นะครับไฟฟ้า อืม โอ้ กูหาแกะกากแน่เลย ถ้าผมเงียบไปไม่ต้องเสือกนะครับ ตั้งใจเล่น ขาดหกว่ะ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยครับ ถ้าเสียงเบาก็เปิดให้เสียงดังๆหน่อยก็ดี อย่าว่า อย่าว่าผมนะครับ ผมเพิ่งหัด เอ้ยไม่ใช่ เพิ่งหัด อัดคลิป ยิงก็ไม่ตาย เอ้ย เล่น อายเด็กนะเนี่ย ยังไม่รู้อะไรเรื่องเกี่ยวกับลิขสิทธิ์ ยูทูบ ยูทูบ นะฮะ เฮ้ย หายไปไหนหมดวะ เดินวนอยู่สามรอบแล้วเนี่ย โอ้ ตายตายคลิปนี้ ตาย กูตายวันนี้ หาขัวดากเฮ้ย อืม ขอแนวเว้ย ปกติเก่งกว่านี้นะครับ ใครคิดไงก็คอมเมนต์มา จะมีคนดูหรือเปล่า พูดไป มีบางคนเขาบอกว่าผมพูดอยู่คนเดียวเมื่อกี้ โอ้โห ส่วนในสายหน้าเลย เอาผมอยากลองดูวิธีนี้ครับอืมอยู่ได้ ยี่สิบสี่เท่าอ่ะ โอ้ยนั่นซุ่มเอ้ยอือ ตายครับพี่น้องเหงื่อแตกด้วย ผมอุตส่าห์เลือกที่อยู่ไกลๆนั่นแหละ หวังว่าแบบเออว่าครั้งแรกแม่งอัด YouTube ได้ดี ช่องนี้มีคำหยาบนิดนึงนะครับ ต่อไปก็อาจจะหยาบเยอะ เอา โอ้ย งานวนไปวนมานะ อืม ก็ลองเบิ้ง มักใส่แล้วปืนเลย ยิงไปดิยิงไปดิมันต้องโดนแล้วล่ะโดนต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะ ต้องโดนแล้วล่ะ ยังโดนแล้วล่ะ อือหือ รัวเกือบหมดแม็ก ยิงมันเลยเนี่ย เล่นแบบไม่มีอะไรเลย เสียงว่าอาจจะใหญ่บ้างนะครับขอโทษฮะ แต่อยากทำ คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้ ผมรับได้หมด เฮ้ยเอามาหน่อยความโหด เห็นนายสอง เหยียดแค่ เอา อย่ายิงผม กูจะเปลี่ยนปืนหากลัวดากมึง เคลียร์หน่อย ก็มาดิซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวา ว่าไง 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 หลังว่าไง เครื่องบินมหาลัย ไป สี่สองแปด คำนวณเลขเก่งไม่ใช่อะไรนะฮะ แทงเยอะ <laughs> เสียเยอะ นี่ พอได้ไหมท่านผู้ชม เอ้ย มันอัดอยู่วะเนี่ย โอ้ อัดอยู่เว้ย ดูผมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหนีไปไหนเลย เฮ้ย ปืนนี้นัดเดียวตาย อืม ลดเสียงดังด้วย แต่ไงก็ชนะ ดูดู ปืน เอ็ม สี่ แอล เอ็ม จี เสียงเบาไปไหนก็ เพิ่มเสียงดังๆแล้วกันนะครับ อัดในมือถือง่ายๆ เห็นเขาอยากทำเราก็อยากทำบ้าง โอ้ อันดับสองเองว่ะ ห้าขัวดาก ขออภัยในคำหยาบนะคะ ถ้าเพื่อนเปิดมาดูแบบ คลิปนี้ผมคงแบบโคตรอายอะ แบบ อือหือ ถ้าผมเปิดดูคลิปตัวเอง โอ้ย อยากหาว่าเถอะ ไปเปิดกล่องก่อน เอ้า จะ เอ้า ไม่ เนี่ย ผมอยากได้ เนี่ย ตัวนี้มากเลยเนี่ย พี เอ็ม ซี เนี่ย Going Dark บอก ไม่ใช่นะ Going Dark อะไรหรือเปล่าเนี่ย สองตัวเนี่ย อยากได้สกินใหม่มากเลย แต่ได้แต่กล่องพยาบาล โอ้ รอบนี้ได้โดนเว้ย เดี๋ยวตัวโหด หาตัวโหดลง เฮ้ย เราไม่มีตัวโหด นี่ มีแต่บัก บักอันนี้ละ ลายพัง จัดไป